สวัสดีครับ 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 ตื่นมารับอาหารสมองเปิดรับมุมมองที่แตกต่าง เอ้ย ช่วงเช้าเจอกันหน่อยนะฮะ วันที่ ยี่สิบสอง นะครับ วันที่ ยี่สิบสอง เดือน สิบเอ็ด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะฮะ ต้อนรับวันใหม่วันนี้คือวันพุธนะครับ วันนี้คือวันพุธที่ ยี่สิบสอง เดือน สิบเอ็ด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะฮะ ดูพระเหรียญกันมาเยอะแล้วนะครับ ไปรับชมพระผงก็แล้วกันนะฮะ ผมมีอยู่ สองรายการนะฮะ เดี๋ยวให้ชมหนึ่งเหรียญก่อนก็แล้วกันนะฮะ รายการแรกเป็นพระผงเศรษฐีนะฮะ พระผงดวงเศรษฐีรุ่นหนึ่งของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะฮะ สวนสงแกเปะนะฮะ วัดโพสีสะอาดนะครับ โอ้โห รายการนี้บอกเลยว่า เป็นบล็อกยางนะฮะ รายการนี้เป็นบล็อกยางเป็นเนื้อผงพุทธคุณนะฮะ สร้างเพียง แปดพัน โอ้โหนะฮะ นี่คือพระผงของหลวงปู่มหาศิลานะฮะ สร้างไม่เยอะนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะฮะ เป็นอายุวัฒนมงคล เจ็ดสิบห้า ปีของหลวงปู่นะครับ สวนสงแกเปะนะฮะ วัดโพสีสะอาด จังหวัดกาฬสินธุ์ก็เป็นที่รู้จักกันดีนะฮะ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะฮะ โอ้โห รายการนี้เป็นอีกหนึ่งรายการอยากแนะนำให้เก็บนะฮะ สวยมากนะฮะ บล็อกนี้เป็นบล็อกยางนะครับ เดี๋ยวดึงขึ้นมาให้ดูใกล้ๆกันนะฮะ นี่นะครับ ดูกันใกล้ๆ ดูให้ชื่นชอบ ดูให้ถูกใจนะฮะ ดูขอบขอบนะครับ พระผงก็จะเป็นเนื้อหนาๆหน่อยนะ ด้านหลังก็จะเป็นยันแบบนี้นะครับ สะท้อนแสงชัดเจนกันไหมฮะ ขออนุญาตตีกล้องนะฮะ ตีกล้องยิ่งมองไม่เห็นเลยพี่ เอา รายการนี้เป็นเนื้อผงพุทธคุณบล็อกยางนะฮะ ใครมีรายการนี้เก็บได้เก็บเลย เก็บได้เก็บเลยนะฮะ ตอนนี้ ราคาไม่แพงมากนะครับ เป็นเนื้อผงพุทธคุณนะฮะ หลวงปู่มหาสิริจันโทนะฮะ มีลูกศิษย์ลูกหาทั่วประเทศนะครับ แล้วก็ต่างประเทศด้วยนะฮะ เป็นที่รู้จักกันดีนะฮะ หลวงปู่มหาศิลาเหรียญของท่านหลายรายการมีประสบการณ์นะครับ มีประสบการณ์มีพุทธคุณเต็มๆเลยนะ จังหวัดกาฬสินธุ์นะฮะ โอ้โห โซนอีสานใครๆก็รู้จักทั่วประเทศใครๆก็รู้จักหลวงปู่นะฮะ มีเก็บรายการนี้เก็บได้เลยนะปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สร้างไม่เยอะนะครับ พระผงรุ่นนี้สร้างไม่เยอะนะฮะ อนาคตสวยๆเลยนะพี่ บอกเลยว่าเก็บไว้เผื่ออนาคตนี้ สวยๆกันเลยนะฮะนี่คือหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะฮะ ดูให้ดีจำหน้าหลวงปู่ให้แม่นนะฮะ ประกันแท้นะครับระวังของปลอมด้วยนะฮะ ของปลอมก็เริ่มระบาดแล้วนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะฮะ ดูจำหน้าให้แม่นนะครับ ลักษณะ ท่าทาง ดูตัวหนังสือดูให้แม่นดูให้แม่น มองจะไม่ค่อยเห็นนะครับขาวจั๊วเลยนะรายการนี้เนื้อผงพุทธคุณดูดวงตาติดคมชัดนะฮะ จมูกร้อยไม่มีบินไม่มีสึกหรอนะครับ หรือท่านใดอยากเก็บรายการนี้ทักหาผมได้เลยนะฮะ ศูนย์หกหนึ่งสี่สามศูนย์หนึ่งเก้าเก้าสาม ผมมีหลายเหรียญนะฮะ แบ่งปันให้ไปเก็บได้นะครับแบ่งปันให้ไปเก็บได้ขึ้นคอให้ลูกให้หลานเพื่อเป็นสิริมงคลของตัวเองนะฮะ เพื่อเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจนะฮะเอ้ยวันนี้มาไม่ดุเท่าไหร่เพิ่งตื่นนะพี่นะเพิ่งตื่นเครื่องยังไม่เปิดเครื่องยังไม่ติดเท่าไหร่นะฮะ จัดให้สำหรับคนที่ อยากจะเก็บรายการนี้นะครับ เอาไปเก็บไว้ไม่เสียหายนี่คือเนื้อผง ดวงเศรษฐีนะฮะพระผงดวงเศรษฐีรุ่นหนึ่งนะฮะย้ำว่าเป็นรุ่นหนึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะฮะเป็นอายุวัฒนมงคล เจ็ดสิบห้า ปีนะฮะเป็นอายุวัฒนมงคลเจ็ดสิบห้าปีของหลวงปู่นะฮะ นี่คือ เนื้อผงพุทธคุณสร้างเพียง แปดพัน เท่านั้นนะครับสร้างไม่ได้เยอะเลยมีเก็บให้รีบเก็บเลยพร้อมกล่องเดิมให้นะฮะ พร้อมกล่องเดิมให้อยากเก็บรายการนี้ทักได้เลยนะฮะ ศูนย์หกหนึ่งสี่สามศูนย์หนึ่งเก้าเก้าสาม ไอ้พวกคอลเซ็นเตอร์ไม่ต้องโทรมาหาผมแล้วนะฮะตั้งแต่ให้เบอร์ไปเนี่ย โทรมาทุกวี่ทุกวันไม่ได้หลับได้นอนกันเลยนะฮะโอ้โห ผมไม่เคยไปกู้ธนาคารหรือไม่เคยส่งพัสดุอะไรที่มันตกค้างนะครับไม่ต้องโทรมานะฮะ ง่ายๆเลยนะครับถ้าพัสดุตกค้างหรือมีปัญหาคุณก็แค่ส่งกลับไม่ต้องมาให้ผมไปทำนู่นทำนี่นะฮะ โอเคนะครับ โปรดระวังกันด้วยมิจฉาชีพนะฮะท่านใดที่ส่ง เช่าพระกับผมนะฮะ เตรียมรับโทรศัพท์ของขนส่งได้เลยวันนี้เดินทางช่วงเช้าๆนะครับ สามสิบบ้านได้นะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งด้วยนะฮะห้านาทีหกนาทีพอ พอมีแห้งนะฮะพอมีแห้งย่ำสุดเสาเด้อพี่น้องเด้ออ่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับมีแนะนำหนึ่งรายการนะฮะไปแล้วนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ